จำชื่อได้อะว่าเออเฮ้ยแบบคนนี้แบบ คือคือเราเคยไปตามเขาอยู่ที่หน้าแผนกหญิงอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เรียนอยู่ที่เซนต์จอห์นอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่จำเขาได้แม่น พี่คือคือนางสวย ปอยเนี่ยคงคง คงรู้จักเขาจริงๆแล้วก็คนคนนี้ก็มีตัวตนจริงๆไม่งั้นไอ้การโอนเงินมันคงไม่เกิดขึ้น โดนขโมยดวงหรือไม่โดนขโมยดวงอันนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องไสยศาสตร์นะเนอะในมุมของ ศาลถ้าขึ้นศาลก็ก็มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากในการที่จะไปตัดสินได้นะครับ เป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าอะไรเงี้ยก็คือแบบ พี่ก็ฟังเรื่องนี้แหละนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเออก็เลยไปตามหาว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าเป็นคนนี้นะแต่แต่แต่ว่าทุกอย่างทุกคนก็ชี้ไปทางนี้เสร็จปุ๊บพี่ก็เลยแบบพอดูแล้วก็พี่พี่พอได้ยินชื่อนี้พี่ก็จำชื่อได้อะว่าเออเฮ้ยแบบคนนี้แบบ คือคือเราเคยไปตามเขาอยู่ที่หน้าแผนกหญิงอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เรียนอยู่ที่เซนต์จอห์นอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็พอพอ เอ่อพอแยกย้ายกันไปก็ไม่ได้เจอแค่นั้นเองไม่มีอะไรแต่ว่าก็ยังมีการถามกับเพื่อนว่าเออยังเจอคนนี้อยู่ไหมชื่อนี้อยู่ไหมเอ่อเพื่อนก็บอกว่าเจอเขาก็มาเรียน commerce กับคุณนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยเออก็มาเจอแล้วพอตอนหลังเนี่ยเขาก็พอออกจาก commerce ไปเขาก็ไปเป็นหมอดูอยู่ที่เอ่อฟอร์จูนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ตอนตอนที่รู้จักเรียนกันตอนนั้นนะครับเขามีความเชื่อเรื่องศาสตร์
โอ้ยนี่ตอบไม่ได้เลยเพราะว่าพี่ว่าไม่รู้เขาจะจำพี่ได้ด้วยหรือเปล่าแต่พี่จะจำเขาได้แม่น พี่
พฤติกรรมพฤติกรรมของ
ฮะ อ้าวหวังหวังอยู่ไง
ใจเราขนาดนั้นคะ
ก็หวังหวังอยู่ไงก็คือคือนางสวยนาง
พฤติกรรมก็พฤติกรรมก็คือมีแบบนั้นถูกไหม
ไม่มีตอนนั้นเขาเด็กอ่ะคือก็เด็กๆแบบอยู่มสามอะไรอย่างเงี้ยมสาม
ก็เป็นคนหน้าตาดีอย่างเงี้ย
หน้าตาดีเขาหน้าตาดีเขาสวยเลยแหละเขาสวยเลยแหละอืม
อย่างที่พี่หนุ่มสอบถามคนในวงการบันเทิงมาจริงๆแล้วกับที่เอ่อผู้เสียหายมาเล่าในวันนี้มันมีใครต่างกันไหม
คือคืออันดับแรกอ่ะถ้าเกิดจะถามพี่ว่าพี่เชื่อเรื่องนี้ไหมก่อนนะพี่ก็ต้องบอกว่าคือตัวของตัวน้องอ่ะตัวตัวน้องน้องปอยอ่ะเขามีหลักฐานมามายืนยันหลายอย่างนะครับอย่างเช่นว่าตัวสลิปเงินที่มีการโอนให้กับทางหมอดูคนนี้นะครับ มีมีเรื่องราวที่คนยืนยันได้ นะครับจริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยพี่ต้องคุยกับเพื่อนเขาด้วยแต่พี่เวลามันหมดเพราะเขาต้องรีบไปขึ้นเครื่องก็เลยไม่ได้ต่อสายหาเพื่อนคือมันมีพยานมันมีหลักฐานเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าปอยเนี่ยคงคง คงรู้จักเขาจริงๆแล้วก็คนคนนี้ก็มีตัวตนจริงๆไม่งั้นไอ้การโอนเงินมันคงไม่เกิดขึ้นถูกไหมฮะประเด็นที่สองคือในมุมของการที่ว่าโดนขโมยดวงหรือไม่โดนขโมยดวงอันนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องไสยศาสตร์นะเนอะในมุมของ ศาลถ้าขึ้นศาลก็ก็มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากในการที่จะไปตัดสินได้นะครับแต่ว่าในมุมนี้ มันก็ก็ก็ต้องฟังเขาอะคือสำหรับคนที่ไม่เชื่อก็ต้องมองเป็นเรื่องบันเทิงไหมแต่คนที่เชื่อก็มองเป็นเรื่องที่เอ่อเอาไว้เอาไว้ พึงระวังเอาไว้ว่าเออมันอาจไปเจอเรื่องราวของหมอดูแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีคนในวงการเจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกับ
อือฮึ
คุณปอยหรือคุณโปแปงไหมครับ
เท่าที่ถามหลายๆคนมาเนี่ยไม่เจอ หลายๆคนยังไม่เจอนะครับแต่ว่า เอ่อ ก็ก็เข้าใจเขานะเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้แบบว่าเจอให้แบบต้องเอาอะไรไปไว้ที่บ้านเขาแค่แค่ไปทำบุญทำอะไรแค่นั้นเองนะครับส่วนในเรื่องของเอ่อเงินค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าไปดูดวงมันก็ต้องมาคู่กับการเสียเงินอยู่แล้วคงไม่มีใครไปดูฟรีแต่อยู่ที่ว่าจะดูแพงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นแหละ
แต่ถ้าเป็นหมอดูเซเลบคนหนึ่ง
อะไรนะ
แต่ถ้าเป็นหมอดูเซเลบคนหนึ่งเลย
ถ้าเป็นคนนี้นะทั้งหมดถ้าเป็นคนนี้ก็ก็น่าจะเป็นหมอดูเซเลบเพราะว่า มีหลายคนที่ตามเขาอยู่ อืม
ตัวพี่หนุ่มเอง
ไม่พี่ยังพี่พยายามติดต่อเขาวันนี้เมื่อวานก็พยายามติดต่อแต่ว่าเขาไม่รับโทรศัพท์ เพราะว่าอาจจะเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาด้วยหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ก็ส่ง message ไปบอกว่าเออแบบเออนี่นี่หนุ่มเองนะอะไรเงี้ยเออแบบหนุ่มเองนะช่วยแม่หมอนี่หนุ่มเองนะอะไรเงี้ยแต่ยังไม่กล้าบอกอะไรเขาแต่วันนี้เขาคงรู้แล้วแต่ผมว่าเขาเขาจะจำผมได้หรือเปล่าไม่รู้เขาจำพี่ได้หรือเปล่าไม่รู้
จำได้พี่หล่อ
โอ้ยไม่หรอกตอนนั้นก็ไปกันหลายคนเออแต่ว่าพี่จำพี่เขาจำพี่ไม่ได้แต่พี่จะจำเขาได้แน่ๆเพราะพี่มั่นใจชื่อนี้แล้วในหนังสือรุ่นพี่ก็ไปดูหมดแล้วก็คือคนนี้แหละ อืม
ตัวพี่หนุ่มเองเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะหรือว่าเกือบจะมีเหตุการณ์อะไร
เหตุการณ์เรื่องอะไรนะเรื่อง
แบบการดูดวง
ไปดูดวงกับเขาไงครับ
ไปไปดูดวงกับคนนี้เหรอ
แบบ
หรือที่อื่น
ที่อื่น
พี่พี่เป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยดูดวงถ้าเกิดจะดูพี่ก็ส่วนใหญ่ก็ดูในรายการอย่างหมอลักษณ์หรือว่าอาจารย์ช้างอะไรอย่างเงี้ย นอกนั้นคือไม่ไม่ค่อยได้พี่ไม่ค่อยได้ดูที่ไหนอะไรเงี้ยพี่เป็นคนไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ใจเรื่องเนี้ยอืม
พี่หนุ่มเห็นคอมเมนต์บ้างไหมครับที่เขาเหมือนแบบบอกว่าคุณคุณปอยเขาเป็นนักเขียนนิยายอะไรอย่างเงี้ยในระหว่างที่เขาเล่าเรามีเอ๊ะบ้างไหมครับว่าแบบมัน มากกว่าความ
คือคือคือต้องบอกแบบนี้คือคือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องแยกให้เป็นเรื่องๆนะฮะ คือในมุมของคุณปอยเองถ้าถามว่าวันนี้ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงตามที่เขาพูด เขาก็เป็นผู้เสียหาย ถูกไหมครับส่วนในเรื่องที่เขาจะเป็นนักเขียนนักเขียนก็มีสิทธิ์ที่จะมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตได้เหมือนกัน มันไม่จำเป็นต้องเป็นคุณปอยเป็นนักเขียนคนนั้นคนนู้นคนนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะจะโดนกระทำอะไรแบบนี้จากบุคคลภายนอกก็ได้เหมือนกันไม่ได้ว่าเป็นนักเขียนแล้วพูดอะไรออกมาปุ๊บมันต้องเป็นนักเขียนไปหมดอะไรอย่างเงี้ยในมุมของพี่มองแบบนั้นนะส่วนที่เรื่องที่ว่าจะจริงหรือไม่จริงอันนี้มันตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันพิสูจน์กันไม่ได้อ่ะ อืม
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่หนุ่มมองว่าพฤติกรรมของแม่หมอคนเนี้ยถ้าเป็นคนนี้จริงๆครับ ตามที่คุณปอยได้เล่าเนี่ยมองว่าเป็นการหลอก
อืม อันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าถ้าเพื่อปอยก็บอกว่าเขาก็ได้อย่างที่เขาต้องการ มันมันก็สมประโยชน์กันถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดบอกว่าเอ่อบอกว่ามีการไปทำของใส่เขาทำให้เขาเป็นแบบนี้ทำให้เขาต้องแบบเออแบบทุกข์ทรมานใจทำให้ ก็ถ้าในมุมของสังคมก็อาจจะต้องแบบมันเป็นเรื่องที่มันพิสูจน์ไม่ได้อย่างที่บอกไปต่อให้ขึ้นศาลก็ศาลก็พิสูจน์ไม่ได้ขึ้นศาลเลยบอกว่าเออศาลครับพอดีเขาทำของใส่ฉันครับมันเป็นไปไม่ได้ไง มันมันไม่มีหลักฐานไปยืนยันไงเพียงแต่ว่าโอเคเราก็เราก็ฟังเธอในมุมหนึ่งที่บางคนเขาก็จะเชื่อเรื่องนี้บางคนเขาก็ไม่เชื่อมันมีสองมุมอะฮะ อืม
ในการเจอ มากกว่า
อะไรนะ
การเตือนสติกันมากกว่า
ใช่ใช่เป็นการเตือนสติอย่างที่บอกไปพูดในรายการเลยว่าหนึ่งเนี่ยคือคนคนที่ไม่เชื่อก็ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะฮะแต่ก็คงจะไม่ไปเหยียดความเชื่อของเขาส่วนคนที่ที่เชื่อเรื่องพวกนี้มากๆก็ อย่างที่บอกไปครับก็เอาไว้เป็นอุทาหรณ์ได้ว่าคุณไปดูดวงคุณอาจจะเจอแบบนี้ก็ได้โดนขโมยดวงโดนอาจจะเป็นไม่ใช่ขโมยดวงอาจจะเป็นวิธีอื่นที่แบบหลอกเอาเงินคุณไปเยอะๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม
จะลองติดต่อแม่หมออีกครั้งเพื่อให้เขามาออกเพื่อความเป็นธรรมต่อตัวเขาเอง
ก็อยากให้เขามาออกนะก็คือถ้าเกิดแม่หมอดูอยู่นะก็ยินดีนะหรือถ้าจะไม่มาก็ส่งลูกศิษย์ลูกหามาก็ได้เพื่อมาชี้แจงข้อเท็จจริงผมว่าก็ดีนะฮะอืมมันจะได้เป็นอีกมุมหนึ่งเพราะเอาตรงๆวันนี้ พอมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นปุ๊บผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าเหล่านักแสดงทั้งหลายที่หรือว่าเซเลบทั้งหลายหรือว่านักการเมืองทั้งหลายที่ดูกับแม่หมอคนนี้ก็ต้องมีต่อมเอ๊ะเกิดขึ้นแล้วเราเอ๊ะกูจะโดนไหมเอ๊ะกูแม่งโดนอย่างนี้หรือเปล่าเขาเอาดวงกูไปทำอะไรหรือเปล่าพี่เชื่อว่าต้องมี เขาต้องมีสะกิดใจ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าโอเคยังเชื่อมั่นอยู่ก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่บางคนพี่เชื่อว่ามันมีประเด็นเป็นเป็นรอยด่างในใจแล้วแหละว่าเขาจะโดนหรือเปล่า อืมใช่ไหมอืมครับ โอ้ตอบไม่ได้ <laughs> เนอะ ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้เนอะโอเค นะโอเคครับสวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara และแฟนเพจ Facebook Top Dara ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ